สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 16 นะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ได้เห็นแวบๆแล้วล่ะ หวยออก เพื่อนๆน่าจะโชคดีกันหลายๆคนนะคะ ดูหวยฟังหวยกันแล้วก็มาดูฤาษีผสมไม้ใบที่แสนสวยกันต่อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะพามาดูที่สวนนะคะ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ฝนกำลังใกล้จะตกอีกแล้วล่ะค่ะ สงสัยหยุดเว้นช่วงมา 3-4 วันค่ะ เพื่อนๆฤาษีผสมก็ พอได้ฟื้นตัวขึ้นมานิดนึงค่ะ หลังจากที่ฝนกระหน่ำไปหลายวันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูฤาษีผสมนะคะ ไม้ใบที่ว่าสวยๆมีหลายลักษณะหลายสีแล้วก็หลายแบบอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ แดงขอบ หยักๆอะค่ะ มีขอบเขียวๆด้วย สวยค่ะเพื่อนๆลายนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูวันนี้ นู่นค่ะ ที่สวน มีเยอะอยู่อะค่ะ ทางนู้นนะคะ เพื่อนๆนู่นค่ะ ทางนู้นไกลๆนู่นมันจะมีเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ นี่พามาดู อันนี้ลาย เพิ่งมาใหม่นะคะ แต่ก็หลายวันแล้วล่ะค่ะชำไว้ ช่วงฝนเมื่อวันก่อนเนี่ย ก็ มี ฝนตก แล้วก็ใบช้ำไปหลายต้นเหมือนกันนะคะต้นนี้ อันนี้ เวลา มันจะเป็นบางอากาศนะคะ ถ้าบางอากาศสีเขาจะออกม่วงอ่อนสวยเหมือนกันนะคะ สีนี้ ส่วนอันนี้แดงขอบหยักนะคะ เพื่อนๆแล้วก็เนี่ยค่ะพามาดูไม้ที่สวน ตอนนี้ มันยังสปิสปะหน่อยนะคะ เพื่อนๆไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ อันนี้โป๊ยเซียนก็มีค่ะ โป๊ยเซียนเพิ่งชำ ส่วนอันนี้แดง ต้นนี้เหี่ยวๆหน่อยเมื่อเช้าไม่ได้รดน้ำค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้นะคะ ใบเล็กที่ว่า มัน ปลูกง่ายแล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะ แต่ก็เขาน่ารักดีเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใครชอบแบบแนวเลี้ยงง่ายแล้วก็ใบเล็ก เนี่ยค่ะ สีนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ สวยดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ผักกาดม่วงค่ะเพื่อนๆ ผักกาดม่วง แล้วก็ตัวนี้ เคยได้ยินว่าเขาจะชื่อลาวานะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า มันจะมีแล้วแต่ลักษณะอากาศอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ ขอบใบเนี่ยค่ะ ขอบใบก็จะออกสีชมพู บางช่วงเนี่ยขอบใบก็จะสีชมพูอ่อน แล้วก็ตัดกับสีชมพูเข้มข้างในเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบจุดอะค่ะเพื่อนๆ ที่สวนตอนนี้ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะคะเพื่อนๆก็เลยจะมี หนอนมีแมลงนิดนึงอะค่ะถ้ากิ่งพันธุ์ถ้าว่า ใครที่สั่งที่สวนบางทีก็จะมีบ้างนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ช่วงนี้หน้าอากาศมันเปลี่ยนด้วยค่ะ แมลงจะเยอะหน่อยอะค่ะเพื่อนๆ ที่สวนเราก็เน้นปลูกแบบอินทรีย์มากกว่าค่ะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วเราก็ต้องมีใช้ยาบ้างค่ะเพื่อนๆอันนี้บอนสีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ จะมีหลายๆสีนะคะเพื่อนๆที่สวนผสมกัน ฤาษีผสม ฤาษีผสม ไอตัวฤาษีผสมเนี่ยนะคะเพื่อนๆเราต้องแบบขยันชำเขาหน่อยอะค่ะ อุตส่าห์แบบ กิ่งเขาเนี่ยอุตส่าห์ที่ ยังไงอะต้องขยันชำอะค่ะเพื่อนๆเราถึงจะได้ปริมาณเยอะๆเพราะว่าบางทีเขาก็ช่วงอากาศเปลี่ยนเนี่ยค่ะเขาจะเน่าง่ายฤาษีผสม บางทีเราก็สีเราก็หายไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆได้สีอะไรที่สวยๆแล้วอุตส่าห์เด็ดยอดชำนะคะเพื่อนๆเขาจะได้อยู่กับเราหลายๆต้นสมมุติว่าตายไปต้นสองต้นเขาก็ยังมี เหลืออยู่ให้เราขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆอันนี้ สีนี้นะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะเป็นไม้เมล็ดของที่สวน ไม้เมล็ดแล้วก็เป็น แม่พันธุ์ที่ว่าที่สวนเลี้ยงไว้หลายต้นเลยค่ะได้เพาะขยายไว้ ส่วนสีนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เขาจะเป็นแบบพันธุ์ใบเล็กพันธุ์แคระค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเอามาไว้กลางแดดนะคะสีก็จะสวยหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่ บางทีสีก็จะออกไม่ค่อยสวยมีเหมือนกันนะคะถ้าเราไว้ไม่ถูกที่เนี่ยสีนี้มันจะอยู่ที่แสงโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะสีนี้เป็นไม้แคระ ส่วนลายนี้นะคะเหลืองขอบแดงค่ะเพื่อนๆข้างในก็จะเป็นสีแดงแดงเข้มเลยล่ะค่ะ ส่วนอันนี้เคยสั่งมาในชื่อแบบมันเป็นไม้มาเลเนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ไอ้เจ้าตัวร้ายเลยล่ะค่ะตุ๊กแตนเขาจะชอบมากินใบแหว่งหมดเลยล่ะค่ะเพื่อนๆถ้าเราไม่ใช้ จำพวกสารเคมีหรือว่ายาบ้างนะคะ อันนี้ใบเปลือกค่ะเพื่อนๆใบ สีก็จะเปลือกๆหน่อยอะค่ะ นี่สีชมพู หวานๆเลยล่ะค่ะ ตัวนี้ ก็นี้เป็นไม้เมล็ดของที่สวนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะออกสีคล้ำๆหน่อยนะคะบางช่วงจะออกชมพูบานเย็นสวยมากๆเลยอะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังมี ที่เฉาๆก็มีนะคะเพื่อนๆที่ว่าเรา คือ เขาจะ ช่วงอากาศวันก่อนเนี่ยฝนแดดร้อนแล้วก็ฝนตก ก็เน่าไปหลายต้นเหมือนกันนะคะฤาษีผสมมันจะเป็นเหมือน ธรรมชาติของมันเลยอะค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละที่บอกค่ะเพื่อนๆว่าเราจะต้องปรุงดินให้โปร่งให้ระบายน้ำให้ดีที่สุดอะค่ะเพื่อนๆอันนี้แดงขอบหยักนะคะ เนี่ยค่ะพาเพื่อนๆมาดูฤาษีผสมนะคะเพื่อนๆหาก ใครสนใจก็ อยากได้กิ่งพันธุ์ทางสวนนี่จะส่งเป็นกิ่งพันธุ์มากกว่านะคะเพื่อนๆจะไม่ค่อยส่งเป็นไม้ชำอะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเหมือนส่งเป็นกิ่งพันธุ์เนี่ยเราจะได้ปริมาณ หลาย ส่งได้หลายสีอะค่ะเพื่อนๆถ้าเป็นเหมือนต้นที่ว่าชำในกระถางแบบนี้ค่ะชำแล้วมันจะได้ส่งครั้งละไม่มากอะค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องราคาค่าส่งอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ความจุในปริมาณกล่องแต่ละครั้งที่เราส่งเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะเน้นส่งแบบ กิ่ง ที่ว่ากิ่งตัดสดมากกว่าค่ะเพื่อนๆเอาเพื่อนๆนำไปชำเองแบบนี้ค่ะ ที่สวนก็จะมี วิธีชำให้นะคะเพื่อนๆหากใคร สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ